เก็บบรรยากาศครับ เดี๋ยวไปดู ประตูเข้าวัดครับ สวยงามมาก ตอนนี้เขาเพิ่งเปิดขาย
โอ้ยนี่ไหม ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
โอ้
เออถ่ายช่วงนี้
หนึ่ง
บรรยากาศครับดอกไม้ก็สวยสวย
จีนได้ไง ป้าเรายังไม่ได้ไปถ่ายตรงรูปเจ้าแม่กวนอิมเลยนะเนี่ย
เอา
ครับ สวัสดีครับผมธงชัยเปซ่าเป็นของเราครับ
วัดนี้วัดเจ้าแม่กวนอิม
เดินมารายการครับมันอยู่เมืองต้าหลี่ครับ
ไม่ใช่ตรงนี้
เนี่ยประตูเขาวัด
อืม
ประตูเขาวัดวัดเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งวันนี้เข้ามาครับคณะทีมงานทั่วสุดยอดนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศครับว่าสุดยอดขนาดใดครับ
ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพานำนะเนี่ยผมมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ทริปเนี่ยเป็นทริปแรก <laughs> ที่ดูบรรยากาศข้างในว่าสวยงามขนาดไหน
แม่รถ
อ่า
บอกแม่กวนอิมวันพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
โอเค
ครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้ยน้ำตกด้วย
เข้าวัดก่อนเข้าวัดก่อนแล้วค่อยถ่ายรูปกันอีกเยอะแยะมากมาย
โอ้สวยสวยสวย
โอ้โห คือนั่งจีนเนี่ยเนาะเขาเนาะ
ยืน กำแพงคนละมุมปะเร็ว
อ่ะยืนกำแพงคนละมุม
เอาบ่มามามา
ๆยืนกำแพงคนละมุม
นี่มุมข้างหน้านี่ไหม ตรงกลางพ่ออยู่ตรงกลาง
มาเลย